พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีกลาโหมไทยเพิ่งจะลงนามและจับไม้จับมือกับนายเตียเซียฮารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในการเจรจาการประชุมโดยข้อตกลง5ข้อที่คนไทยด่ากันทั้งเมืองในข้อที่5ระบุว่าผ่อนปรนการผ่านแดนพื้นที่แนวชายแดนบางจุดที่ไม่มีปัญหาด้านความมั่นคงเพื่อลดผลกระทบภาคธุรกิจมอบหมายให้ RBC หารือความเป็นไปได้อาจจะเริ่มที่จันทบุรีและตราดก่อนร้ายกาจมากความคิดณัฐพลหรือความคิดคนที่อยู่เบื้องหลังณัฐพลจุดนี้เองครับที่พลเอกณัฐพลอ้างว่าให้เปิดด่านในพื้นที่ไม่มีปัญหาโดยเริ่มจังหวัดจันทบุรีและตราดก่อนแต่กลับกลายเป็นว่ากองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดของกองทัพเรือเขารีบออกมาให้ข่าวโต้พลเอกณัฐพลทันทีเลยการบอกว่าใครบอกว่าไม่มีปัญหามีปัญหารุกล้ำที่ตั้ง17จุดณัฐพลนาคพาณิชย์คุณเนี่ยดำน้ำเก่งมากคุณเนี่ยต้องการจะเปิดด่านอยู่อย่างเดียวคุณไม่สนใจอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวประวัติคุณไทม์ไลน์คุณที่ผ่านมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลชุดพรรคเพื่อไทยแล้วก็คือขยันจะเปิดด่านมีใครอยู่เบื้องหลังคุณหรือเปล่ามีนายทุนคนไหนอยู่เบื้องหลังคุณไหมผมไม่รู้แต่อนุมานได้ว่ามันต้องมีแน่ๆจุดร้ายแรงที่สุดอยู่ที่บ้านชำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราดซึ่งมีนายทุนกัมพูชาจับมือกับนายทุนจีนด้วยความรู้เห็นเป็นใจของนายทุนฝั่งไทยมารุกล้ำสร้างคาสิโนและเมืองใหญ่โตสงครามยังไม่สิ้นสุดเพราะเขมรเป็นประเทศที่เชื่อใจไม่ได้ทำให้ไม่มีการเปิดจุดผ่านแดนนี้แม้ว่าจะมีภาคเอกชนจังหวัดตราดฝ่ายการเมืองจังหวัดตราดพยายามผลักดันมีการทุ่มงบประมาณกว่า50ล้านบาทท่านผู้ชมครับแม่งสร้างถนน4เลนเข้ามาเชื่อมถนนที่ฝ่ายกัมพูชาสร้างมาเชื่อมก็ตามผมเอารูปให้ดูนะฮะลงทุน50ล้านสร้างถนนวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อดึงดูดให้นักท่องเที่ยวไทยที่จะไปเล่นการพนันไอ้ที่คาสิโนบ้านั้นได้เดินทางโดยสะดวกเพราะฉะนั้นแล้วการจับมือจับไม้จับมือของพลเอกณัฐพลกับพลเอกเตียเซียฮาของเขมรโดยระบุว่าจะให้เปิดด่านในพื้นที่ที่ไม่มีความขัดแย้งอย่างจันทบุรีกับตราดเพื่อลดผลกระทบทางธุรกิจโดยชักแม่น้ำทั้ง5อ้างว่ามีประเทศที่3อย่างญี่ปุ่นออกมากดดันเรื่องนี้แต่ท่านผู้ชมครับฟังเรื่องของผมแล้วจะรู้ว่าจริงๆแล้วเหตุผลเบื้องลึกอีกอย่างหนึ่งที่ไม่พูดถึงคือการเปิดด่านเพื่อเปิดบ่อนเพื่อสานฝันเมืองใหม่หมอดาซิตี้บ่อนคาสิโนของออกยาตรีเพียบให้กลายเป็นความจริงอย่างรวดเร็วขึ้นท่านผู้ชมครับจะเห็นได้ชัดเลยว่าไอ้เขมรและจีนเทานั้นมันจับมือร่วมกันเขมรใช้ความเจ้าเล่ห์แสนกลในการรุกรานพื้นที่ของเราเอาเงินจีนเทามาลงจับไม้จับมือกับไทยเทานักการเมืองเทาของเมืองไทยทหารเทาบางคนนะไอ้คนที่ขยันอยากให้เปิดด่านเพราะทำไมท่านผู้ชมทุกด่านของเขมรที่มันยาวลงไปนะตั้งแต่สระแก้วปราจีนบุรีไล่ลงไปจนถึงจันทบุรีตราดนั้นที่ไหนมีบ่อนคาสิโน มันต้องพึ่งการเปิดด่านเพราะคนไทยโง่โง่เสือกเข้าไปเล่นการพนันที่ประเทศมันให้มันมีกำไรแบ่งกำไร 30% ให้พวกตระกูลหุ้นแล้วมันเอากำไรตรงนั้นแหละมาสนับสนุนอาวุธและทหารกัมพูชาเพื่อให้มารุกรานประเทศไทยมาทำร้ายคนไทยมาฆ่าทหารไทยไปถ้าเราไม่เปิดด่านแม่งตลอดไปมึงจะอยู่ได้หรือเปล่ามึงก็อยู่ไม่ได้เพราะลงทุนเป็นร้อยร้อยล้านพันล้านเพื่อสร้างบ่อนคาสิโนแล้วไม่มีใครเล่นใครจะไปเล่นบ่อนมึงอะสร้างคอนโดหมื่นยูนิตใครจะไปอยู่ล่ะเจ้าจีนเทาไปอยู่หรือไงจีนเทาไปอยู่ก็อยู่ฝั่งนั้นแต่ก็เข้าด่านประเทศไทยไม่ได้แต่ถ้าเปิดด่านมันไปอยู่ฝั่งกัมพูชาก็เท่ากับมาอยู่ฝั่งไทยเพราะมันสามารถเข้าได้ออกตลอดเวลามันสามารถออกจากจันทบุรีและตราดหรือปอยเป็ดแล้ววิ่งเข้ามาทำมหารับประทานทำผิดกฎหมายในกรุงเทพมหานครอีกเห็นหรือยังท่านผู้ชม